ยตัวหมอลำทำนองขอนแก่น
เอ
เอ
ก่อนได้นอน ด่วนแล้วเนาะ อ่ะ เฮ้ย วางไง อีสานละการดันเหลือเกินอีสานละการดันเหลือเกินละน้ำท่าจะเชิญแรงหอดคอดของใครเราจะหันมามองอีสานมาน้องรอความเมตตาละอีสานมาน้องรอความเมตตาพืชผักก็มาล้มตายโอ้ยบ่บ่บ่ไหวนั่งนั่งไปเอาแช่นซี่มา ขึ้นบ่ไหวเลย บ่ว่าเอาก่อนนี่มันยาวโพด
เออ
เอาก่อนวันออกพรรษาวันไหน
เออเออเอา เอาพระเอกโอ้
เออ วันนี้วันออกพรรษาปาลามาละเวียนมาอีกทีตามพุทธประเพณีถือว่าวันนี้เป็นวันสำคัญพวกเราสุขสันต์มารวมกันทำบุญ ข้าวนาสุกน้ำดังทองข้าวนาสุกน้ำดังทองมีหกละฟองละบอยโบกโบยบินเข้าสู่หน้าทอดกฐินเสียงแคนเสียงพิณเริ่มดังกระหน่ำท้องฟ้าครึ้มค่ำเริ่มจากไปนักดื่มรุ่นคอทองแดง นักดื่มรุ่นคอทองแดงราคาเราแพงต้องเข้าพรรษา วันนี้มาเปิดขวดสุราวันนี้มาเปิดขวดสุรานักแข่งคาวาเริ่มท่าได้พันมันต้องสุขสันต์ละจริงจริงบ้านเราเอาแห่เงานอไปเลยน้ำเอาแห่เงานอไปเลยน้ำน้ำพี่ไพ่มาซ่อมกันไงละประเภทไทยละยังฟังหลักแนวเย็นมันบ่เสียมศูนย์นั่นนานาคนไทยนานั่นนานาคนไทยนารักษาธรรมเนียมอันดีไว้ประเพณีไทยเจริญเอ่ยเจริญเอ่ย อ่าเบิ่งฟันเด้อตาบอดอ่ะ
เอาค่ะดีล่ะพระเอกโสโคกบันเทิงศิลป์ โอ้ย อ่อนช้อย บ้า อ่า แม่งตาขากาตากปีก หลีกแม่เมียตัวนั้นหลีกไปใส่เย็บ
โอ้ เขาสากแล้ว ครับเขาสากแล้วถือว่าจบพอดี
เออ โอ้ยลูก
มวนบ่ไม่ไง โอ้ยมวนอยู่ปะนาถึงเรื่องเสี่ยวหมากเรื่อง แล้วอยู่กับนวล
อืม